ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ผมมีเกมดีๆสนุกๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันครับผมเป็นเกมใหม่มาแรงมากๆนะเวลานี้นะครับผม สำหรับเกมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวใช้ทักษะนะครับผมเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนดวงจูนะฮะหรือไม่มีดวงในการเล่นเกมอะไรพวกนี้นะฮะใครทักษะดีใครไหวพริบดีได้เปรียบแน่นอนครับผม สำหรับวิธีเล่นก็ไม่ยากเลยครับผมแค่กดผลไม้ที่อยู่ติดกันสามช่องขึ้นไปนะฮะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราสะสมจนหลอดด้านบนเต็มนะฮะเราก็จะได้เงินรางวัลง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม สำหรับตอนนี้นะฮะผมได้แตงโมเต็มสองหลอดครับผมเงินรางวัลจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะฮะ และหลังจากที่เราเล่นจบแต่ละตานะฮะเราก็จะได้ค่าประสบการณ์เพื่ออัพเลเวลเราให้สูงขึ้นนะครับผม ทุกครั้งที่เลเวลเราสูงขึ้นนะฮะก็จะปลดล็อกผู้ช่วยดีๆมาให้เราใช้งานนั่นเองนะฮะ สำหรับผู้ช่วยคนต่อไปที่ผมจะเล่นให้ดูนะฮะมีชื่อว่าอโลฮานั่นเองนะฮะเรามาดูกันครับผมว่าข้อดีของเธอนั้นดียังไงนะครับผมอ่าเกมโบนัสมาพอดีเลยครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์ผลไม้อื่นๆจบก่อนนะฮะแล้วเราจะไปลุ้นกันนะฮะว่าเกมโบนัสเป็นยังไงครับผมตอนนี้เลมอนของผมเต็มไปสองรอบนะฮะและก็เชอร์รี่ก็เต็มไปหนึ่งรอบครับผมอ่าเรียบร้อยครับผมตอนนี้เลมอนนะฮะขึ้นมาเป็นสามแล้วนะฮะ ทีนี้ผมขออนุญาตกดเกมโบนัสให้ทุกคนได้ดูกันครับผมสำหรับเกมโบนัสของอโลฮานะฮะก็จะเป็นการสุ่มเงินรางวัลที่เราจะได้นะครับผมสำหรับตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับผมโอ้โหได้มาแปดร้อยบาทเลยทีเดียวนะฮะรวมกับของเก่าสามร้อยห้าสิบนะฮะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมทุกคนนะฮะสำหรับผู้ช่วยของเรานะฮะเกมโบนัสของแต่ละคนก็จะต่างกันออกไปนะฮะและถ้าผู้ช่วยเรามีระดับสูงเท่าไหร่นะครับผมผลตอบแทนที่เราจะได้นะฮะก็ยิ่งสูงเท่านั้นนะฮะ สำหรับผู้ช่วยคนต่อไปที่ผมจะเล่นให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะมีชื่อว่าแพทนะครับผมเรามาดูไปพร้อมๆกันนะว่าผู้ช่วยคนนี้จะดียังไงนะครับผม โดยวิธีเล่นก็เล่นตามปกติเลยนะฮะ ผลไม้ที่ติดกันสามช่องขึ้นไปครับผมอ่าอย่างตานี้เนี่ยฮะสับปะรดเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสับปะรดนะฮะเงินรางวัลจะคูณสิบเลยทีเดียวนะฮะไปลุ้นตาต่อไปกันครับผมโอ้โห big win เรียบร้อยฮะ หนึ่งพัน บาทครับผมท่านผู้ชมฮะปรบมือหน่อยครับผม และเกมนี้ข้อดีของมันคือเราสามารถเล่นต่อได้เลยนะฮะอย่างวันนี้ผมเล่นไปถึงเลเวลสิบนะฮะพรุ่งนี้มาเล่นต่อเข้าเกมมาเลเวลแล้วก็ยังอยู่ที่เลเวลสิบเหมือนเดิมนะฮะง่ายๆเลยคือเราสามารถเล่นต่อจากเดิมได้เลยนั่นเองนะฮะโดยที่เราไม่ต้องมานับหนึ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับผม บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยฮะเกมโบนัสติดกันสามช่องแบบนี้เราไปลุ้นโบนัสกันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ผลไม้รอบๆก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมโบนัสของผู้ช่วยคนนี้จะเป็นยังไงอ่าเรียบร้อยครับผมเห็นไหมฮะเกมโบนัสของผู้ช่วยคนนี้ก็คือเราจะได้เล่นฟรีห้ารอบด้วยกันครับผมโดยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะฮะย้ำว่าเล่นฟรีทั้งห้ารอบครับผมเดี๋ยวเรามารอให้จบตานี้ก่อนนะฮะนี่ฮะจบแล้วนะครับผมเรามาเริ่มเกมโบนัสไปพร้อมๆกันเลยฮะ สังเกตดีๆนะครับผมเดี๋ยวฉากหลังของผู้ช่วยคนนี้จะเปลี่ยนสีไปเนี่ยเท่ากับว่าเราเข้าเกมโบนัสเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอเคมาเริ่มกันที่ตาที่หนึ่งฮะ โอ้โหสำหรับเกมโบนัสตาแรกนะฮะดูยังไงก็คุ้มเกินคุ้มนะครับผมองุ่นเกือบเต็มแล้วนะฮะ ไปครับผมองุ่นเต็มแน่นอนฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผมเต็มไปหนึ่งรอบฮะองุ่นฮะตอนนี้เงินรางวัลอยู่ที่สองร้อยบาทนะฮะได้สองร้อยบาทแบบฟรีๆนะฮะ เชอรี่เต็มหรือเปล่ายังไม่เต็มครับผมองุ่นเต็มเป็นรอบที่สองเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหสี่ร้อยบาทครับผมอันนี้แค่ตาแรกเท่านั้นนะฮะสำหรับเกมโบนัสครับผมได้มาสี่ร้อยบาทแบบชิวๆเลยนะฮะ แค่ตาแรกก็ได้เสียวกันแล้วนะฮะมาลุ้นกันที่ตาที่สองครับผมองุ่นจะเต็มอีกหรือเปล่าเต็มอีกแล้วครับผมโอ้โหเต็มหนึ่งรอบฮะตอนนี้เงินรางวัลรวมเป็นหกร้อยบาทแล้วครับผม องุ่นเต็มอีกหรือเปล่าแตงโมมาถ้าแตงโมมานี่คูณห้าเลยนะฮะโอ้โหจบตาที่สองไปนะฮะเงินรวมสองรอบอยู่ที่หกร้อยบาทฮะสำหรับตาที่สามครับผมเป็นยังไงเรามาลุ้นกันขอย้ำนะฮะตอนนี้ผมกำลังเล่นฟรีนะฮะเล่นฟรีห้าตาเลยทีเดียวครับผมสำหรับโบนัสของผู้ช่วยคนนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าคุ้มเกินคุ้มครับผมดีซะยิ่งกว่าดีซะอีกนะฮะ หกร้อยห้าสิบบาทครับผมไม่เป็นไรฮะ คุ้มอยู่ครับผมคุ้มอยู่นะฮะองุ่นองุ่นน่าจะเต็มครับผมรอบนี้นะฮะไปกันต่อเลย อ่าฮะนั่นไงครับผมพูดไม่ทันขาดคำนะฮะองุ่นเต็มไปหนึ่งรอบแล้วครับผมจะเต็มรอบที่สองหรือไม่ โอ้โหขอสับปะรดอีกชิ้นเดียวฮะสับปะรดคูณสิบนะฮะโอ้โหไม่เต็มครับผมนะเรามาลุ้นกันรอบเออรอบต่อไปนะฮะ อ่าตอนนี้อยู่ที่รอบที่ห้าแล้วนะฮะรอบสุดท้ายนะเงินรางวัลรวมอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเก้าร้อยบาทเข้าไปแล้วครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมฮะคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มนะฮะเล่นห้าตาฟรีๆนี่กำไรล้วนๆเลยนะฮะ และแล้วก็ หนึ่งพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยครับผมจบห้าตานะฮะได้กำไรมา หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวครับผมโอ้โห big win เป็นที่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมฮะอย่าลืมครับผมสำหรับใครที่สนใจเล่นเกมนี้นะฮะทักมาปรึกษาได้ที่ แอท โอ เอ็ม จี สามหกห้า ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ผู้ช่วยคนต่อไปกันเลยครับผมเป็นลิงนะฮะชื่อว่าโคโค่นั่นเองนะครับผม เน้นกดลายบนๆก่อนนะฮะเราอย่าเพิ่งรีบกดลายล่างๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวลายบนมันจะแตกครับผมโอเคไหมเอ่ยกดลายบนก่อนฮะแล้วก็ค่อยๆทยอยมากดลายล่างๆครับผม โอ้โหไม่ทันไรนะฮะเผลอแป๊บเดียวครับผมสับปะรดเต็มอีกแล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกช่วงต้นคลิปนะครับผมว่าถ้ายิ่งผู้ช่วยเราระดับสูงเท่าไหร่นะฮะ เราก็จะยิ่งได้ผลตอบแทนกลับมาสูงเท่านั้นนะฮะนี่ขนาดยังไม่เข้าเกมโบนัสเลยฮะโอ้โหสับปะรดเต็มไปสองรอบแตงโมเต็มไปหนึ่งรอบครับผมสุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะสรุปยอดเท่าไหร่เอ่ย สองพันหกร้อย บาทเลยทีเดียวนะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้เข้าเกมโบนัสนะฮะและยังมีผู้ช่วยอีกหลายคนนะฮะเพื่อให้ทุกท่านไปลองเล่นดูนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ